ท่านพี่น้องที่ ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย สิ่งหนึ่งที่เป็น เนียมะห์ความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็เป็นสิ่งหนึ่ง ที่บรรดานบีและบรรดาคนดีๆทั้งหลายนั้น มีความปรารถนา ท่านพี่น้องครับ หากว่าใครก็แล้วแต่ที่เขารักษา สิ่งนี้เอาไว้ มันจะนำมาซึ่งความดีมากมาย ตอนที่เรามีชีวิตและหลังจากที่เราตายไปแล้ว แต่ถ้าใครก็ตามที่ อัลลอฮ์มอบสิ่งนี้ให้เขาแล้ว แล้วเขาไม่พยายามรักษามัน ปล่อยปละละเลยมัน มันจะนำมาซึ่ง ความหายนะ และความขาดทุนทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าท่านพี่น้องครับ แน่นอนว่า ความโปรดปรานนี้ สิ่งนี้คือ การที่เรา มีลูกที่ดี มีลูกที่อยู่ในกรอบของศาสนา ลูกที่รักษาการละหมาด ลูกที่รู้จัก หน้าที่ระหว่างเขากับพระเจ้าของเขา นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นความเมตตาเป็นความโปรดปราน ที่อัลลอฮ์ มอบให้กับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ทุกคนที่จะต้องรับผิดชอบ ท่านพี่น้องครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า อันมาลุวัลบะนูนะซีนะตุลฮายาติดดุนยาวัลบากิยาตุสศอลิฮาตุค็อยรุนอินดะร็อบบิกะซะวาบะวะค็อยรุนอามาลา ทรัพย์สินและลูกหลานนั้น เป็นเครื่องประดับประดา ในการใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ แต่อะไรครับวัลบากิยาตุสศอลิฮาต แต่มันยังคงความดีเท่านั้น ที่จะเป็นอะไรครับความดีอันมากมายนะที่อัลลอฮ์ และเป็นความดี ที่จีรังยั่งยืนเป็นความหวังที่ดีเยี่ยมนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ ในฐานะที่เรา เป็นพ่อแม่ และภารกิจอันยิ่งใหญ่ นอกจากการเลี้ยงดูเขาแล้ว นอกจากการ ทำให้ชีวิตของเขานั้น ได้รับ ปัจจัยยังชีพต่างๆมากมายเราพยายามสร้าง หน้าที่การงานให้ลูก แต่สิ่งที่มันสำคัญไปกว่านั้นก็คือพ่อแม่จะต้อง สร้างศาสนา สร้างความรู้ความเข้าใจ ให้กับลูกของเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราอย่าลืมคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่ลูกของเรารู้จักละหมาดนั่นหมายความว่า ความดีที่เราสอนลูกให้ละหมาดเป็นนั้นมันจะได้ยันเกียมัต ความดีที่เราสอนให้ลูกอ่านฟาติฮะห์เป็นนั้น มันจะส่งผลต่อตอนที่เรานอนอยู่ในหลุมศพ ดังนั้นภารกิจของพ่อแม่จึงเป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่ เพราะว่านี่คือความดีที่มันไม่สิ้นสุด เราอาจจะสอนอย่างอื่น นะครับให้ลูกนั้นได้รับผิดชอบตัวเอง แต่พี่น้องครับเมื่อใดก็ตามที่ เรานั้น สอนลูกปลูกฝังลูกสอนให้เขารู้จักอัลลอฮ์ ในยามที่เราไม่อยู่ในยามที่เราตายไป ลูกคนนี้แหละจะยกมือขอดุอาจะขออภัยโทษ จะขอความดีจากอัลลอฮ์ จะช่วยปกป้องเรา ให้รอดพ้นจากไฟนรกฉะนั้นพี่น้องครับบรรดาผู้ศรัทธาเขาจะบอกกับอัลลอฮ์บอกว่า วัลลซีนะยะกูลูนะร็อบบะนาฮับลานามินอัซวาจินาวะซุรริยาตินากุรเราะตะอายุนวะญะอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามา เมื่อบ่าวบรรดาผู้ศรัทธานั้นก็บอกว่าโอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์ได้ประทานให้กับเรา นะครับซึ่งภรรยา ของเรา ลูกหลานของเรา ให้เขาเหล่านั้น เป็นบุคคลเป็นกลุ่มคนที่เราเห็นแล้วมีความสุข เวลาเรามองเขาไปแล้วเราเกิดมีความสุข นั่นหมายถึงว่าพวกเขาเหล่านั้นปฏิบัติหน้าที่ของเขาระหว่างเขากับอัลลอฮ์อยู่ในกรอบของศาสนาเวลาเราเห็นแล้วเรามีความสุข ฉะนั้นเราอาจจะมองว่าลูกของเรา เจริญเติบโต ได้รับตำแหน่งหน้าที่มีเงินเดือนสูงๆเรามีความสุขไหมก็มีความสุข แต่สิ่งที่มันมีความสุขมากไปกว่านั้นคือการที่เราเห็นลูกของเรา ละหมาดครบห้าเวลา รักษาละหมาดอ่านกุรอานบวชไม่ขาด ลูกสาวออกจากบ้านคลุมฮิญาบ ภรรยาของเรารักษาละหมาด นี่แหละคือความสุขที่แท้จริงและมันก็เป็นความดีสำหรับเราด้วย ฉะนั้นพี่น้องครับ เราอย่าปล่อยให้ลูกของเราให้คนอื่นเขาสอน จนกระทั่งว่าเขาเหล่านั้น ไม่สามารถที่จะนำความดีมาให้เรา สิ่งแรกที่พ่อแม่จะต้องคำนึงคือสอนฟาติฮะห์ให้เขา เพราะว่ามันจะต้องอ่านทุกเวลาละหมาด สอนให้เขาละหมาดเป็น เพราะว่าวันหนึ่งต้องละหมาดวันละห้าเวลา ฉะนั้นเราอย่าเอาความดีให้คนอื่น เราอย่าผลักภาระอันสำคัญที่เราจะได้เนี่ยให้กับครูที่โรงเรียนเพราะว่านี่คือความดีที่เราควรจะต้องปฏิบัติให้กับลูก อ่านฟาติฮะห์ สอนละหมาดสอนอัลกุรอานทุกครั้งที่เขาทำความดีพ่อแม่จะได้รับความดีตรงนี้ด้วย ฉะนั้นเราอย่ามองข้ามสิ่งเหล่านี้ท่านพี่น้องครับท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ากุลอินนัลคอซิรีนัลลซีนะคอซิรูอันฟุซะฮุมวะอะฮลีฮิมยอมัลกิยามะฮ์ อะลาซาลิกะฮุวัลคุสรานุลมุบีน จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดบรรดาคนที่ขาดทุนทั้งหลาย บรรดาคนที่ขาดทุนคือใคร คนที่เขาขาดทุน กับตัวของเขา และครอบครัวของเขาในวันกิยามะฮ์ พึงทราบเถิดว่าคนที่ขาดทุนนั้นนะครับจะเป็นคนที่ขาดทุนอย่างชัดแจ้งในวันกิยามะฮ์ คือเขาไม่สามารถที่จะ ทำให้ครอบครัวของเขาและตัวของเขารอดพ้นจากไฟนรกรอดพ้นจากการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับท่านพี่น้องครับ อายะหนึ่งที่เรามักจะได้ยินและคุ้นหูกันอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ยาอัยยูลลซีนาอามานูกูอังฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอ อัลลอฮ์กำชับบรรดาผู้ศรัทธาโอบรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย จงปกป้องตัวของพวกท่าน และก็ครอบครัว ของพวกท่านให้รอดพ้นจากไฟนรก นั่นหมายถึงว่า หน้าที่ของเราสำคัญเลยพี่น้องครับ เราอาจจะดูแลลูก นะครับเอาใส่ใจเอาใจใส่กับลูกทุกเรื่อง แต่เวลาเรื่องศาสนาเรื่องละหมาดเรื่องอ่านกุรอานเรื่องกุมฮิญาบเรากลับไม่สนใจเรากลับปล่อยปละละเลย เราอย่าลืมว่าบางครั้ง บาปเนี่ย มันไม่ได้เกิดมาจากที่ลูกเราไม่ทำเพราะว่าบางทีบาปนั้นมันอาจจะเกิดมาจากคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ละเลยต่อหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ เกิดมาจากความไม่สนใจของเรา เกิดมาจากความละเลย สิ่งที่เรา ให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นมากกว่า จนกระทั่ง ลูกของเราไม่ละหมาด จนกระทั่งเขามีครอบครัวแล้ว นะครับเราก็บอกว่า ช่างมันเถอะมันมีครอบครัวแล้วมันคิดเองได้ไม่ใช่พี่น้องครับ ตราบใดก็แล้วแต่ที่ลูกเราไม่ละหมาด เราต้องขอดุอายันตาย ตราบใดก็แล้วแต่ที่ ลูกหลานของเราเขามีครอบครัวไปกี่ครอบครัวก็ถ้าเขาไม่ละหมาดเราก็ต้องขอดุอาให้เขาจนกว่าเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์เพราะนี่คือหน้าที่ของผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านพี่น้องครับพี่น้องรู้ไหมว่า ดุอาของพ่อแม่นั้นเป็นดุอาที่ถูกตอบรับนะที่อัลลอฮ์ ถึงแม้ว่าพ่อแม่จะ ฝ่าฝืนหลักการศาสนาทำบาปบ้างอะไรบ้าง แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าซะลาตุซะลาซุนดะอาวาตินลาตุรัดดุ ดุอาสามประเภทที่อัลลอฮ์จะไม่ปฏิเสธ ดะวะตุนวาลิดลิวาลิดี คือดุอาของพ่อที่ขอให้ลูกนบีไม่ได้จำกัดว่าพ่อแม่นั้นจะเป็นคนดีหรือไม่ดีถ้าเมื่อใดก็ตามที่พ่อแม่เขายกมือขอดุอาให้ นั่นคือหนึ่งในเครื่องหมายที่อัลลอฮ์จะตอบรับ ท่านพี่น้องครับ วันนี้เราอย่าขอดุอาแต่ให้มีลูก อย่าขอดุอาแต่ให้ลูกประสบความสำเร็จโดยที่เราไม่ได้ขอให้ลูกเป็นคนดีในศาสนา นบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม หลายดุอามากที่นบีอิบราฮิมขอดุอาให้ลูกนบีอิบราฮิมบอกว่าร็อบบิฮับลีมินัสซอลิฮีน ขอให้อัลลอฮ์ได้ประทานของขวัญอันล้ำค่าอันหนึ่งคืออะไรครับให้บุตร ที่มาจากคนดีทั้งหลาย วะอิซกอละอิบรอฮีมร็อบบิญัลฮาซัลบะลดะอามินะวะจนุบนีวะบะนียะอันนะบุดัลอัศนาม ขอ ให้อัลลอฮ์ประทานบุตรคนดีแล้ว ตอนที่มีอิสมาอีลนบีอิบรอฮีมก็ยังขออีก ขอบอกว่าอะไรเมื่ออิบรอฮีมกล่าวว่าขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้เมืองนี้ประเทศนี้นั้นมีความปลอดภัยก็คือนครมักกะฮ์และทำให้ตัวของฉัน และบุตรของฉันนั้นห่างไกลจากการเคารพบูชารูปปั้น ร็อบบิจะอันนีมุกีมัสศอลาติวะมินซุรริยะตีร็อบบะนาวะตะกับบันดุอา โอ้อัลลอฮ์ขอให้ฉันขอให้ตัวเอง และขอให้ลูกหลานของฉันเนี่ย รักษาการละหมาด ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับดุอาด้วย นะครับ วันนี้เราขอดุอาให้มีลูกแล้วอย่าลืมเพิ่มคำว่าขอดุอาให้ลูกนั้น เป็นคนดีมีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีซักริยาอะลัยฮิสสลาม ภรรยาของท่านเป็นหมัน ซึ่งต่างกับนบีอิบรอฮีม ที่ท่านหญิง ซารอห์นั้นอายุมากมีลูกยาก แต่ท่านนบีซักริยา ภรรยาของท่านนั้น เป็นหมันไม่สามารถที่จะมีลูกได้ เห็นอะไรครับเห็นท่านหญิงมัรยัม อัลลอฮ์ประทานบุตรมาให้ในสภาพที่ไม่มีพ่อเนี่ยก็เลยวิงวอนดุอาอยู่เป็นระยะเวลาสี่สิบปีให้อัลลอฮ์ประทานบุตรคนหนึ่งที่ชื่อนบียะฮยา นบีซักริยาบอกว่าอะไรครับกอลร็อบบิฮับลีมินละดุนกะซุรริยะตันฏอยยิบะอินนะกะซามีอุดดุอา เมื่อเขาบอกกับอัลลอฮ์ได้ประทานให้แก่ฉันซึ่งลูกหลานคนหนึ่งที่เป็นคนดีๆนะครับ นี่คือ รูปแบบอย่าง ของบรรดานาบีที่พวกเขาเหล่านั้นปรารถนาที่จะให้คนที่สืบทอด ที่จะมีชีวิตอยู่หลังจากเขาคือคนที่อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ไม่ได้สืบทอดมรดกไม่ได้สืบทอดที่ดินไม่ได้สืบทอดอะไรทั้งสิ้น เพราะสิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะยังประโยชน์อะไรได้ยกเว้นคนที่เขาทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ ท่านหญิงมัรยัม เป็นแม่ของท่านนบีมูซาเป็นแม่ของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลาม แต่แม่ของท่านหญิงมัรยัมก็คือชื่อฮันนะ บินนาฟูซ ท่านหญิงฮันนะ เป็นภรรยาของท่านอิมรอน อยู่ในสุเราะห์อาลาอิมรอน มีความปรารถนาอยากจะมีบุตรสักคนหนึ่งเพื่อที่จะมารับใช้ดูแลบ้านของอัลลอฮ์ก็คือบัยตุลมักดิสในตอนนั้น ในขณะที่ท่านหญิง ฮันนะ บอกกับอัลลอฮ์บอกว่า ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ร็อบบิอินนีนะซัรตุละกะมาฟีบัตนีมุฮัรรอฟะตะกับบันมินนีอินนะกะอันตัสซามีอุลอาลีม โอ้อัลลอฮ์นะครับ ได้ประทานเหมือนกับว่าฉันเนี่ยจะบนบานกับอัลลอฮ์ หากว่ามีบุตรคนหนึ่งเนี่ยจะให้บุตรคนนี้ลูกของฉันคนนี้เนี่ยอยู่ในการเคารพอิบาดะห์ต่อเราอยู่ในการรับใช้พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอัลลอฮ์ตะอาลาก็ตอบรับในสิ่งที่นางขอ โดยการประทาน บุตรคนหนึ่งที่เป็นบุตรสาวก็คือท่านหญิง มารยัม และในขณะที่ท่านหญิงมารยัมคลอดมานั้น แม่ของท่านหญิงมารยัมที่ชื่อว่าฮันนานั้นได้วิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าโอ้อัลลอฮฺ แท้จริงแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานบุตรที่เป็นบุตรสาวซึ่งเจตนารมณ์ของฉันคือต้องการบุตรที่เป็นผู้ชาย และเมื่ออัลลอฮฺประทานมาให้แล้วเนี่ยพี่น้องครับ อัลลอฮฺทรงรู้ดียิ่งกับสิ่งที่พระองค์ให้ฉัน และแน่นอนว่าผู้ชายกับผู้หญิงนั้นมันต่างกันอยู่แล้ว และฉันก็จะตั้งชื่อนางว่าท่านหญิงมัรยัมวะอินนีอุอีซุฮาบิกะวะซุรริยะตะฮามินัชชัยฏอนิรรจีม ท่านหญิงฮันนะขอดุอา ให้ท่านหญิงมัรยัม และลูกหลานของนาง ก็คือท่านนบีอีสา ขอตอนอะไรครับขอตอนยังไม่คลอดนบีอีสาด้วยซ้ำ ขอให้ลูก และก็ขอให้ลูกหลานของเขาด้วยให้อัลลอฮ์คุ้มครองให้พ้นจากสิ่งไม่ดีต่างๆจากชัยฏอนที่ถูกสาปแช่ง นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นการ ขอดุอาซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับบรรดาคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ที่เราจะต้องขอดุอาให้กับลูกของเราให้เขาเป็นคนดีมีอีหม่านท่านพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยขอดุอาให้กับอับดุลลาห์บินอับบาสอัลลอฮุมะฟักกิฮุฟิดดีนวะอัลลิมฮุตตะวีน ใครที่ยังไม่อ่านดุอาบทนี้ให้กับลูกพี่น้องกลับไปอ่าน ให้ขอทุกๆวัน ลูกเราจะดื้อจะเกเรจะไม่ละหมาดเราพูดเป็นสิบรอบแล้วเขาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเราพี่น้องให้เรามีความอดทน เมื่อใดก็ตามที่เขาละหมาดพี่น้องครับนั่นคือผลบุญที่เราได้ผลบุญในการอดทนในการลงทุนกับลูกในการขอดุอาอบรมเขาให้รู้จักอัลลอฮ์เพราะนี่คือความดีที่มันจะอยู่กับเราตลอดไป ท่านพี่น้องครับ ผมอยากจะบอกเรื่องราวหนึ่ง ผู้ที่ดูแลกะบะห์ เขาจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลกะบะห์ แล้วก็ท่านก็บอกว่า มีเชคคนหนึ่งเขาไปสอบถามบอกว่าในตอนที่ ท่านดูแลกะบะห์เนี่ยมีอะไรที่มันประทับใจมาก ให้เราให้เล่ามาสักเรื่องหนึ่ง ผู้ชายคนที่เฝ้ากะบะห์ก็บอกว่า มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ฉันมีความประทับใจมากนะตอนที่ทำหน้าที่ในการดูแลกะบะห์เพราะจะมีเจ้าหน้าที่อยู่พี่น้องที่ไปฮัจญ์อุมเราะห์มักจะได้เห็นเจ้าหน้าที่ในการดูแลนะครับควบคุมในการคนที่มาตะวาฟ ปรากฏว่าคนดูแลกะบะห์นี่ก็บอกว่าฉันได้ยินผู้ชายคนหนึ่งเขาน่าจะมาจากทวีปแอฟริกาคนผีคนสีผิว เขาขอดุอา ฉันได้ยินเขาขอดุอาบอกว่าโอ้อัลลอฮ์ ขอให้พระองค์ได้ประทานลูกให้กับฉันสักคนหนึ่งคนอื่นเนี่ยอัลลอฮ์ให้หมดแล้ว เขาขอดุอาแบบนี้พี่น้องครับ เขาขอดุอาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้ ลูกกับเขาให้สักคนหนึ่งนะครับพอเช่นนั้นแล้วเนี่ย ยี่สิบปีต่อมา ยี่สิบปีต่อมาหลังจากนั้นที่เขาขอดุอาเสร็จแล้ว เขามีลูก แล้วเขาก็กลับมาขอดุอาต่ออัลลอฮ์อีกรอบหนึ่ง และปรากฏว่า ผู้ชายคนเนี้ยคนที่เฝ้าดูแลกะบะห์เนี่ยเขาอะไรครับ เขา เห็นผู้ชายคนนี้ ในสำนวนเดิมเลยแต่มันเปลี่ยนสำนวนตรงที่ว่า โอ้อัลลอฮ์ ขอให้พระองค์เอาลูกของฉันคนนี้ไปให้มันตายไป พี่น้องครับ คนที่ดูแลกะบะห์คนนี้ก็เลยแปลกใจ นะครับยี่สิบปีก่อนมาขอให้มีลูกพอยี่สิบปีต่อมาเนี่ย นะครับ ขอให้ลูกของเขาตายไป ผู้ชายคนที่เห็นคนนี้นะครับคนที่เฝ้าดูแลกะบะห์ก็เรียกเขามาและก็สอบถามท่านใช่ไหมที่เคยมาขอดุอาให้มีบุตรคนหนึ่ง แล้วคนคนนี้เนี่ยคนที่ดูแลกะบะห์เนี่ยเขาก็บอกกับผู้ชายคนนี้บอกว่า รู้ไหม ท่านเนี่ยได้อาธรรมต่อลูกของท่านสองประการด้วยกัน หนึ่ง ตอนที่ขอดุอา ไม่ได้ขอให้ลูกเป็นคนดีมีอีมาน ขอเฉพาะให้มีลูกอย่างเดียว สอง และทำไมไม่ขอดุอาให้อัลลอฮ์เปลี่ยนแปลงตัวของเขา ในเมื่อเขาเป็นคนไม่ดีในเมื่อเขาเป็นคนอาธรรมคนเกเรติดยา ติดเหล้าเมายาทำไมไม่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ให้เขาเป็นคนดี รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอผู้ชายคนนี้ คนที่เป็นคนแอฟริกาเนี่ยนะครับ ได้รับคำสอนจากผู้ชายคนนี้ เขาก็กลับไปบ้าน นะครับ นะครับหมายถึงว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาเขาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เปลี่ยนแปลงลูกของเขา เด็กคนนี้เนี่ยนะครับ เขามาทำอุมเราะห์ แล้วก็ผู้ชายคนที่เฝ้ากะบะห์คนนี้เนี่ยเห็นว่าพ่อของเขาพร้อมลูกของเขาเนี่ยได้มาทำอุมเราะห์ด้วยกัน แล้วก็ได้สอบถามว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ลูกของเขา นะครับ เป็นบุคคลที่ ไม่เคยละหมาดเลยแต่ปรากฏว่าอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งที่อะไรครับที่เขาเหล่านั้นได้ยินเสียงอาซานแล้วทำให้จิตใจของเขานั้นอยากจะไปละหมาด นี่คือจุดเปลี่ยนแปลงอันเนื่องมาจากดุอาของพ่อที่เขาขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนั้น นะครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เปลี่ยนแปลงจนกระทั่งอะไรครับอัลลอฮ์ดลใจให้ลูกของเขา นะครับไปละหมาดที่สุเราแล้วหลังจากนั้นเขาก็มาทำอุมเราะห์ด้วยกัน และก็นี่คือผล ดุอาของพ่อแม่ที่ขอให้กับลูกท่านพี่น้องครับนั่นเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราได้เห็นว่า สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ลูกของเรา รู้จักอัลลอฮ์อยู่ในศาสนาคือดุอาของเรา อย่าลืมดุอาขอให้ลูกของเรานั้นเป็นบุคคลที่ อยู่ในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอย่าได้สาปแช่ง อย่าได้ด่าทอ อย่าได้ ใช้คำพูดที่มันทำให้ ลูกของเรานั้นอาจจะเกิดในสิ่งที่ไม่ดีก็ได้ บางครั้งคนเป็นพ่อเป็นแม่นั้นอาจจะใช้คำพูดที่หยาบคาย ออกไปไหนออกไปตายเสีย ชีวิตไม่จำเริญไม่เจริญสิ่งเหล่านี้เป็นคำพูดที่พ่อแม่จะต้องระวัง ท่านพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ลาตะดะอะลาอันฟุซิกุม อย่าได้สาปแช่งตัวเอง วะลาตะดะอะลาเอาลาดิกุม อย่าได้สาปแช่งด่าทอลูกของพวกท่าน นี่เป็นคำพูดถ้าหากว่ามันออกมาจากปากของคนเป็นพ่อเป็นแม่พี่น้องครับให้เราระวัง เพราะบางครั้งการที่เราขอดุอาหรือเราเราพูดแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นคำพูดอาจจะไปตรงกับช่วงหนึ่งของเวลาที่อัลลอฮ์ตอบรับก็ได้ ผมยกตัวอย่างพี่น้องครับท่านอิหม่ามสมักชะรีเป็นนักตัฟซีรอธิบายกุรอานเป็นนักวรรณคดีเป็นคนที่เก่งมากเป็นปราชญ์คนหนึ่ง อยู่ในเมืองเติร์กมินิสถาน เป็นปราชญ์ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องศาสนามาก ในตอนวัยเด็ก ท่านไปเอาเชือกไปมัดขากับไปมัดขาของนกกระจอก แล้วก็เชือกมันก็ไปพันอยู่ในขาของนก แล้วก็พอท่านอิหม่ามสมักชะรีไล่ไปทันก็ดึงผ้าปรากฏว่าขาของนกกระจอกนั้นขาด แม่รู้สึกโมโหมาก บอกว่ากอตะอัลลอฮุริจลัก ขอให้อัลลอฮ์ตัดขาของเจ้าเหมือนที่เจ้าไปตัดขาของนก แม่พูดแบบนี้ด้วยกับความโกรธมากพี่น้องครับ ท่านอิหม่ามสมักชะรี ได้เล่าว่า เหตุใดที่ขาของท่านนั้นถูกตัด เพราะอันเนื่องมาจากว่าท่านได้ออกเดินทางไปศึกษาหาความรู้เสร็จแล้วเนี่ย ในหนังสือประวัติศาสตร์บอกว่าท่านเนี่ย นะครับตกร่วงจากพาหนะแล้วขาของท่านนี่หักแล้วมันไม่สามารถที่จะรักษาหายได้แล้วก็เลยหมอก็เลยสั่งให้มีการตัดขาออก ท่านอิหม่ามสมักชะรีก็เลยนึกถึงในตอนวัยเด็กว่าท่านนั้นเคยถูกคำพูดจากแม่ ก็ต่ออัลลอฮุริจลักให้ตัดขาของเจ้าเหมือนที่เจ้าเคยไปตัดขาของนก นี่คือคำพูดของคนเป็นพ่อเป็นแม่ฉะนั้นท่านพี่น้องครับขอให้เราระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้เพราะมันคือสิ่งที่เรานั้นเท่ากับการสาปแช่งกับลูกของเราท่านพี่น้องครับอยากจะให้เราทั้งหลายนั้นได้พยายามขอดุอา ให้กับลูกของเราเมื่อใดก็ตามที่ลูกของเรานั้นเป็นลูกที่ดีมีอีมานในตอนที่เราตายไปนั้นพวกเขาเหล่านี้ก็จะขออภัยโทษให้กับเราพวกเขาเหล่านี้ก็จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เรานั้นได้อยู่ร่วมกับเราในวันที่เรากลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเราอย่าลืมว่าสถานะของพ่อแม่คนหนึ่งที่จะถูกเลื่อนในสวรรค์คือมาจากดุอาขออภัยโทษให้กับลูกของเราฉะนั้นนี่คือความดีมากมายที่พ่อแม่นั้นจะต้องปฏิบัติและดูแลลูกให้อยู่ในกรอบของศาสนา